สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ผู้เพื่อนตุ๊ด
อุ้ยเสียงดังมากเลยอีดอก
ไม่
อยากจะมาคล้อง
ถามก่อนว่าณที่นั่งอยู่ตรงเนี้ยมีใครเป็นชายจริงหญิงแท้บ้าง
หญิงแท้ฉันหญิงแท้
ฉัน ฉันผ่าเกียร์แล้วนะ
เอ้ยหญิงลีเหรอ
เออ
ฉันเป็นทอม
แต่งชาย
นั้นวันนี้เราจะมาเล่นเกมกันเพราะว่าเวลาตุ๊ดอยู่ด้วยกันมันจะชอบสรรหาไงแล้วพวกเราเป็นตุ๊ดสายวายอ่า
ใช่ อ่าเรามีเลือด
เอาเอางี้
เราเป็นชีฟ
วาย
เอางี้
เราเป็นพี่ชีฟ
เราพูดก่อนแหมว่าเราเมนใครในวงการวายเลือกคนเดียวด้วยห้ามเป็นคู่
อุ้ย มึงไม่เลือก
ต้องเลือกคนเดียวอ่ะฉันน้อง
ต้องเลือกคนเดียว
พี่ต้อม
กราฟเมนน้องกราฟ
ถ้าคนแรกเลยเหรอ
คนเดียวเลือกได้คนเดียว
คนเดียว
คนแรกเลยก็คือกันอรรถพันธ์
กันอรรถพันธ์อ่ะ
อันธพาลอาบาซี่
เธอ
ไปคนอื่นก่อน
เราเป็นสายน้องเนาะ
ไม่ได้ฉันจะเรียกอย่างนี้
วินเมทวินค่ะ
เอ้ย
อ่าคือคือฉันน่ะก็ก็เมนเมนออฟกันแต่ถ้าให้เลือกหนึ่งคนน่ะฉันขอเลือกคนแรกที่ฉันชอบมากๆคือพี่ก๊อตอิทธิพัฒน์ค่ะ
เดือนเดือนนะ
ก๊อตอิทธิพัฒน์
ที่หนึ่งในใจ
อายายเฟรมยายเฟรม
ฉันน่ะ
อุ้ยยายซัมเมอร์
อุ้ย
ซัมเมอร์ซัมเมอร์อะซัมเมอร์
ฉันน่ะ ชอบ วินเหมือนกันแต่ถ้าจะให้เลือกก็คือ หยิน หยิน
ยิน
หยิน โอ้ยฉันก็ชอบเหมือนกัน
ฉันก็ชอบยีนเหมือนกันแต่ว่า
เออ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 
เออเออ
อาเยบาส
ถ้าฉันเลือกใช่ไหมฉันก็ชอบการอันธพาลด้วยแต่ฉันขอเลือกออฟจุมโป
เราเป็นบ้านเดียวกัน
ก็คือสนุกสนานแต่นั่นก็คือการเลือกเมนจริงๆแล้วเราก็เสพซีรีส์วายมาเยอะมากเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาเล่นเกมเกี่ยวกับซีรีส์วายกัน กติกาเป็นยังไงครับพี่หนุ่ม
ก็คือว่าจะให้จับฉลากกันก่อนนะคะเลือกคู่
ค่ะ
และเราก็จะมาทายเพลงประกอบซีรีส์วายจ้า
เป็นเพลงในซีรีส์วายนี่หรอ
เป็นเพลงในซีรีส์วายอาจจะไม่ใช่เพลงที่แบบเป็นเพลง
อาจจะไม่เพลงเมน
อ่ะก็คือเป็น
ไม่ใช่เพลงเมน
โอ เอสที
โอ เอสท
อ่า
โอเคโอีเค
ก็คือถ้าได้ยินแล้วนึกถึงซีรีส์เรื่องอะไรอย่างนี้นะ
ถูก
โอเคการคืออย่างนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวพี่เพลงมุมเขาจะเปิดเพลงใช่ไหม
ใช่
แล้วเราต้องทายให้ถูกว่าชื่อเพลงอะไรแต่เราจะแบ่งเป็นสามทีมเนาะเป็นคู่เราจะแบ่งเป็นสามทีมโดยโดยเดี๋ยวจะมีกระบอกน้ำวางอยู่ตรงกลางก็คือกระบอกชงคอลลาเจนยี่ห้อเชอรินั่นเองนะฮะจะวางอยู่ตรงกลางแล้วถ้าเกิดว่าใครฟังเพลงตอบได้ให้รีบคว้าขวดให้ทัน
โอเค
ถ้าทีมไหนคว้าขวดทันทีมนั้นมีสิทธิ์ตอบแต่ถ้าคว้ามาแล้วตอบผิดก็จะ
ต่อ
ก็
ไม่มีสิทธิ์ตอบในข้อนั้นแล้วจะต้องให้สองทีมอีกสองทีมแข่ง
ถูกต้อง
แข่งกัน
กันโอเค
โอเค
จับตอนนี้จับคู่ก่อน
จับคู่ก่อนมาใครคนแรก
เฮ้ย
นี่คือทีมอะไรคะ
ยูเรนัสค่ะ
ยูเรนัส พลู
ปลูโต
ค่ะ
เนปจูน
Welcome สู่ตุ๊ด
เก
Gaming
แผ่วๆเนาะ
พร้อมไหมคะ
เจอกันหน่อย
ทุกคนเห็นอุปกรณ์ในมือไหมก็คือถ้าเกิดทีมไหนไปหยิบมาแล้วตอบไม่ได้ก็โดนทุบนะ
แม่จะทุบให้
และอุปกรณ์อีบาสน่ากลัวมาก ทุกที่คือยุบ ทุบดั้งคือยุบนะ
มึงต้องทุบทีมอื่นนะไม่ใช่กูตอบไม่ได้ทุบกูเลยอีเพื่อน
ใช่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 โอเคเพื่อน
ไปแม่ ขอแค่เธอ
มานั่ง
มาแล้ว
มึงมาก่อน
ตอบขอแค่
หนึ่ง
ขอแค่เธอ
เธอทานไทยทานไทยเดอะซีรีส์
ทานไทยเดอะซีรีส์
ถูกต้อง
มึงไม่ตอบว่ากูก็ไม่รู้กูไม่รู้จริงๆกูไม่รู้
ไม่ใช่แต่กูไม่รู้จริงๆมึงกูไม่รู้จริงๆกูขอโทษ
กูไม่รู้กูก็ไม่รู้
ต่อ
ก็ต่อไป
แต่ยังต้อง
เห็นไหมบอกเลยว่ามันง่าย
ไปเดี๋ยวต้อง
ไม่เห็นง่ายเลยอีดอก
เพลงต่อไปนะคะ
หนึ่งสองสาม
โอ้อีเฟน
มานี่
อะไรวะ
อีตัดไม่ได้แล้วหยิบทำไม
ไม่มีสิทธิ์แล้วนะคะ
ไม่มีสิทธิ์แล้วนะทีมนี้ข้อนี้ต่อ
อ่ะ
เราไม่ให้เวลาเขาหน่อยเหรอ
เปิดต่อ
ก็สามไงหนึ่ง
เขา ก็สามวิไง
สามวิ
ไม่มี
สอง
เองเหรอ
สิทธิ์แล้วไม่มี
สาม
ไม่มีสิทธิ์แล้วอีดอก
สิทธิ์แล้ว
ห้าวิได้ไหม
ฉันจำได้อ่ะ
โอ้โหนานไปสิบห้าวิห้าวิหรอ
เออ
ห้าวิ
อ่ะให้ต่อห้าสี่สามสองหนึ่งอย่าหยิบมาทำไม
สองหนึ่งหมดเวลา
โซตัส
อีดอก
จบ
ปะวะ
หยิบมาทำไม
ฉันว่าโซตัส
อ่ะตอบตอบว่า
ไม่ทันแล้วหมดเวลา
อ๋อไม่ทันแล้วหมดเวลาแล้วไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้ว
ต้องตอบชื่อเพลงป่ะหรือว่าตอบแค่
ตอบชื่อเรื่อง
ชื่อซีรีส์
แต่เธอตอบช้าไงเอาต่อนะคะอีกสองทีมไป
เรื่องอะไรวะ
โซตัสเอส
ฉันว่า
โซตัสเอส
ฉันว่าโซตัส
ใช่
โอ้ยเพื่อนทำไมเพื่อนรู้อ่ะ
ฉันดูฉันดูฉันดู
ฉันดูโซตัสเอสค่ะโซตัสเอสค่ะ
ต้องมีเอสด้วยนะ
พลูโตหนึ่งคะแนนค่ะ
ด้วยนะฉันว่าแล้วโซ
Make it right Make it right
ไม่อิดไรไม่อิดไร
ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ เรื่องค่ะ
เอาใหม่ค่ะ
แป๊บนึงขอเวลาอ๋อรู้แล้ว
รู้แล้ว
ไอ้เนี่ยได้แดง
หนึ่งสองสาม
ได้แดงหยิบมาเลย
นายแดง
ได้แดง
ถูกต้องค่ะ
ยังไม่ทันออกเที่ยอะไรเลยไปแล้วเอออ่ะตาหน้าเดี๋ยวกูเอาบ้าง
ไม่เปลือง
ได้แดงไงเพลงเริ่มของ
ใช่ใช่
เพลงเริ่มของได้แดงเลย
เขาอะดึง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 ที่เอานักแสดงมาร้อง
บอย บอย
ได้แดง
อ่ะ แม่ไม่เอามา
หนึ่งสอง
อีซิลฟ Why are you the series
มันไม่
ทอมอิสลาเป็นคนร้องค่ะ
เออ เออ
สายฟ้าซนค่ะ
เออ
เอาสิ ไปเลยแม่
เรื่องอะไรวะเหมือนเป็นตอบเหมือนตอบ
เอาไหมหนึ่งสองสามสี่
อย่ากระโดดอย่ากระโดด
แป๊บนึงแม่หนูฟังไม่ชัดอีจิมมันวิ่งไปกี่จิบมาก่อน เอาใหม่
หนึ่งนะ
ขอ
ก็กูคุ้นน่ะ
ขอ ขอเปิดอีกหนึ่งรอบได้ไหม
ต่อนะคะ
มันพูดสิแล้ว
โอ้ยเดี๋ยว
อุ้ย อุ้ย
คุ้นมากเลยอ่ะกูทำ react ด้วยใช่ปะ
มากเลยอ่ะ
เคย
อ๋อกูรู้ละ กนรักรุ่นพี่ป่ะ
Endless Love
End of Love End of Love อ่ะ
Love
ถูกต้อง
ใคร
อินวอ
หยินวอไง
End of Love
End of Love คนรักรุ่นพี่อ่ะ
เขาไม่ทันพูดเลย
อ่ะแต่มันไม่
โอ้โห ไม่กล้าเลยอะ ตอบไหม
เสียงนกก็คือรู้เลยเหรอ
ใช่
หนึ่ง
ผิดค่ะ ตอบค่ะ
ฉัน
มั่นไง
ลองไหม
ก็ใน เอ็ม วี มันอยู่ที่
มา
แม่อย่าเพิ่ง
อย่าพึ่ง
แม่มั่นใจเหรอ
เอาไหม
อ่ะจบละ
อุ้ยรู้แล้วไม่
หนึ่งสองสามสี่
ห้า
แอบก็ไม่มีใครได้คะแนน
ไม่มีใครได้คะแนนข้อนี้
จบข้อนี้
อันนี้ตอบไม่ดี
เพราะว่าตอบ มันต้องตอบบังเอิญรัก
ตอนแรกจะตอบนิทานพันดาวโดนเป็นโป้งเต้นป่า
ไม่ใช่เลยนั่น
โน่น
บังเอิญรัก
บังเอิญรักเออใช่
อ้าว
ดิวอรุณพงษ์
คนละเรื่องเหรอ
ใช่เขาตอบผิด
คนละเรื่องคนละเรื่อง
อ้าว
อีสัตว์พา
โอ้ย อ่านไทยเดอะซีรีส์
ทานไทยเดอะซีรีส์ ไม่ยอมมิวกราฟเออใช่แต่ว่าเพลงอะไม่ยอม
มิวกราฟ
ไม่ยอมก้าวหน้าหรอก
กูก้าวหน้าเถอะก้าวหน้า
ถูกต้องค่ะถ้าตอบไม่ได้หลานโกรธนะคะ
ขึ้นมาแค่ไม่ถึงหนึ่งวิเท่านั้น
อันง่าย
เออ
แซ่แซ่แซ่รู้เลย
โอ้โหเฮีย
เอ็ม วี เลยเหรอเนี่ย
เฮ้ยอะไรวะ
โอ๊ยรู้เลยนะ
แม่
แป๊บนึง เอาก่อน
ยายต้องรู้ไหม
เจมส์คิดอยู่อีสัตว์
ไม่ใช่ ไม่ใช่
เฮ้ย
อุ้ย
เคยเพลง
คุณมากเลยอ่ะ คุณมากเลย
แป๊บแป๊บแป๊บขอคิดก่อนขอคิดก่อน
อยากฉันไม่ได้แต่ว่า
เอออ่ะลองสิ
ลองสิลอง
เอาสิ
อ่ะ
ป่าบนฟ้า
ผิดค่ะ
อ่ะเปิดต่อ
ไม่ใช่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 
อะไรอ่ะฉันไม่รู้อ่ะอันนี้ฉันไม่รู้ฉันจำไม่ได้
ไปไปเรื่อยๆไปเรื่อย
เฮ้ย
เอาใบให้ มีสองภาค
อุ้ย
เพลงอะไรอ่ะ
คุณมากเลยอ่ะ
โอ้ยแม่
ไม่ได้เลยเหรอ
เฮ้ยจะจบเพลงแล้วเร็ว
ๆเปิดไปเรื่อย
แป๊บนึงไม่แน่ใจอ่ะกูไม่รู้ด้วยใครเล่นเป็นตัวหลักอ่ะ
ๆของค่ายใหญ่ปะ
ก่อน
ฉันรู้แล้วว่าให้ให้ฉันตอบให้ไหมให้ฉันบอกไหมให้ฉันช่วยฉันช่วยฉันช่วย
ไม่รู้เรื่องเลยพูดไม่รู้เรื่อง
อย่าซุบซิบกันสิ อย่าซุบซิบกันสิ
ต่อไหมต่อไหม
ไปต่อไปต่อ
ฉันรู้ชื่อนักร้องด้วยฟุกเป็นคนร้องใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
คุณตอบของมึงนะ
แต่มันกูไม่จำไม่ได้ชื่อเรื่องอะไรมันจำได้หรอ
อกหักมารักกับผม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ก็แม็กตุนไง
อย่าคิดเยอะ
แม็กตุนไง
ใช่ใหญ่อะ
ชื่อนี้
ใช่อะไร
ใช่ปะ
ค่ายใหญ่ใช่ไหม
ใหญ่นะ
ค่ายใหญ่ใช่ไหม
ไม่ใหญ่
ทีวีทันเดอร์ ใช่ก็เรื่องของแม็กตุน
ไม่ใช่
ไม่ใช่
Together with me
ไม่ใช่
มีสองมีสองใช่ไหม
มีสอง
บัสคิมคอปบอก
ฉันตอบแล้วนะ
เฮ้ย
เออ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 สอง
ไม่ใครได้
อย่าทืบเท้าอย่าทืบเท้าอีแก่
เดือนเกี้ยวเดือนสอง
ฉันไม่ได้ดู
ออกัสชื่ออะไรวะ
เออฉันไม่ได้ดู
ออกัสเป็นคนร้อง
หรอ เอาอีกแล้วเปลี่ยนเป็นโง่อีกแล้วโง่เหมือนควาย
เพลงนั้น
เออพวกเราอ่ะ
ขอโทษนะต่อค่ะ
อ่าต่อค่ะไม่มีใครได้คะแนนนะ
เมื่อกี้พูดกันผิดทุก
คน
ฉันสับสน
ไปค่ะ
ต่อให้มีกำแพงสูงเท่าไร
ไม่ได้ละ
ปีนขึ้นไปเพื่อไปหาเธอ
ทำไมเสียงคุ้นจังอ่ะ
ติดนี่ปาก
ดังผู้คิด
ภาคแรกเลยเหรอ
ไม่
ใช่รักบุคิ
ภาคสอง
ภาคสอง
นะบุคิมีภาคเดียว
ที่เป็นแบบที่เป็นที่เป็นแบบซีรีส์
เดียวเดียว
นิวฟอส
เตนิวเตนิว
เตนิวเตนิว
เตนิวเอาเอาไม่ไงเนี่ย
อันนี้น้องฟุกกวินเป็นคนร้อง
ใช่ใช่
ไม่แล้วกูชอบเรื่องนี้มากเลยอ่ะแต่กูจำเพลงไม่ได้อ่ะ
ทีมนี้คือลอยลำนะคะ
อุ้ยเราเดี๋ยวต้องเราเฉยๆแล้ว
เรื่องเนี้ยพอตบฉันนะ
แต่ต้องเราไม่ได้ของโทษเราเฉย
อ่ะมาอันนี้ง่าย ง่ายเลย อันนี้ง่ายเลย
หยิบมาก่อนเลยเรื่องอะไรอ่ะเงียบจังอ่ะ
เดี๋ยวสิเขาเดินอยู่
เขาเดินเหรอเขาเดินด้วยเหรอ เอ็ม วี อ่ะ
มีเดิน
เดิน
โอ้โหไป
นิทานมันดาวเออมิก
เก่งมากค่ะ บอกแล้วว่าง่ายค่ะ
เธอตัวใหญ่อะไรฉัน
ไม่เกี่ยวค่ะ
ตัวใหญ่
ไม่เกี่ยวค่ะไม่เกี่ยวค่ะ
มาค่ะต่อไป
ไม่ได้ละ
เหลืออีกประมาณสองถึงสามเพลง
จริง
โอ้โหกูโง่แล้วเนี่ย
นาฬิกาในนาฬิกา
เนี่ย
อ๋ออันนั้น
อะไรวะ
ปลาบนฟ้า
ผิดค่ะ
Make it right
ผิดค่ะ ไม่มีโอกาสตอบแล้วนะคะ
ไม่มีโอกาสตอบแล้วค่ะ
ขอเปิดขอเปิดอีกนิดนึง
ได้ค่ะ
อ่ะอีดอกสบายเลยทีแรกอ๋อ
Why are you the series
ผิดทั้งหมด
คือรักใช่ไหม
บังเอิญรัก
นี่คือ
ไม่
ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
ฟังต่อนะ
อุ้ยเหมือนน้องจริงเหมือนเนาะ
โอ้เหมือนเลยอ่ะ
เรารีบเกินไปอ่ะ
เรารีบเกินไป
อ่ะกูไม่รู้ละ
โอ้โห
ไม่รู้อ่ะ
My Dream The Series
มาเอ็น
Love Sick
ไม่ใช่หรอก
นับสิบจะจู
เพลงที่แบบว่า
มึงดู
นานานาอ่ะเออก็ถือว่าโอเคอยู่นะ
ไม่โอเคค่ะ
ได้คะแนนเดียวไม่โอเคค่ะ
ไม่โอ อีดอกอะไรมาโออีแก่
แม่ช่วยกัน โอ้โหนกนานมาก
เจมส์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 
ใจเย็นค่ะ
ฉันรู้แล้วเนี่ย
ดูเลยเหรอ
อะไรเพื่อน
เพราะเรายังคู่กัน
เออ
ขอชื่อเต็มค่ะ
เพราะเรายัง
ภาษาอังกฤษด้วยเร็ว
ฮะ
ไม่จริงเหรอ
Still together
เออแค่นี้แหละเพราะเรายัง
เพราะเราคู่กันไดวิน
แม่มันมันอีบามันตัวใหญ่
ไม่เกี่ยวค่ะ
เพราะเรายังคู่กัน
มาและเพลงสุดท้าย
ฉันดีใจอ่ะฉันมีเพื่อนฉลาด
อ่ะให้เลย
ง่ายแบบ
ง่ายมากเลยเหรอ
เหมือนนิทานพันดาวเลยง่ายมากหนึ่งสองสาม อย่าแหย่มค่ะอย่าแหย่มค่ะเอาจากหูไว้ทั้งสามคน
ทฤษฎีจีบเธอออฟกัน กูไม่ได้ตาย
อัพสุพลจันทพันธ์
ฉันเข้าใจ
อีบ่ามันไวอ่ะเรากันมันก็ไวกว่าอีดอก
เราหน้าขอไปสลับที่แล้วกันเนาะสลับไปเรื่อยๆเนาะโอเคนะ
เดี๋ยวรอบ
อดยัง
ไม่รอบหน้าต้องให้ อี พี เนี้ยไปอยู่ตรงกลาง อี พี ไปอยู่ตรงกลาง สรุปคะแนนกันดีกว่าสำหรับตุ๊ด Gaming EP หนึ่งนะคะคุณผู้ชมขา เอ่อตอนแรกก่อนเล่นก็มีความมั่นหน้ามั่นโหนกเนาะว่าเราน่าจะทำได้ดีกว่านี้
เราต้องทำได้ดีแน่นอน
คิดว่าน่าจะมีความรู้มากกว่านี้
แต่เราก็ทำได้ดีที่สุดแล้ว
เอาจริงๆเหมือนมาโชว์โง่
เออแต่ไม่แต่มีคนบางคนเขาพูดว่าทำไม่ได้เลย
แต่เขามา top form ตลอด
เออ โอเค นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมก็ฝากติดตามด้วยสำหรับ อี พี ต่อๆไปสำหรับตุ๊ด Gaming พวกเราอยู่ด้วยกันเนาะพวกเราจับตัวกันเล่นเกมจับรวมกลุ่มกันเล่นเกมเงี้ย
ยังไม่ประกาศคะแนน
อ่ะถ้างั้นสรุปคะแนนกันดีกว่า คะแนนได้อะไรบ้างคะยังมุม
ทีมยูเรนัสนะคะทอฟฟี่ต้องได้ไปห้าคะแนนค่ะ
อุ้ยแต่เขาเขามีผมเนี่ย พูดเลย
จริงไหมจริงไหมจริงไหม
จริงไหม
ต้องฟรี ต้องฟรีเหรอ
เขาเหมือนผมอุ้ยต้องฟรี ไม่มันก็เป็น double T ก็ได้นะ
ไอ้
ต้องท็อปต้องท็อปต้องท็อป ทีทีนะต้องท็อป
อ๋อไม่ได้แล้วเนาะจะท็อปต้องก็ไม่ได้แล้วเนาะเพราะว่ามี
ไม่ไม่ได้แล้ว อ่านั่นแหละก็คือเป็นห้าคะแนนยูเรนัสของ
และทีมพลูโตได้ไปสี่คะแนนค่ะ
สี่คะแนน
ถือว่าห่างกันแค่คะแนนเดียว
เออก็ถือว่าไม่แย่นะแต่
เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว
แต่มีทีมที่แย่นะคะ
อะไรนะคะ
มีทีมที่แย่อยู่หนึ่งทีม
ทีมไหนนะ
พูดนะนี่พูดนะ
เนปจูนนะคะได้ไปหนึ่งคะแนนค่ะ
ได้เยอะมาก
หนึ่งคะแนน
แต่ข้อนั้นไม่มีใครรู้
เออจริง
เออจริง
เออจริง ก็จริง
ก็จริง
ก็ใช่ เออ อ่าเพราะฉะนั้นนะฮะก็คือทีมที่ชนะได้แก่ทีมยูเรนัสค่ะ ซึ่ง อี พี หน้าก็ไม่น่าจะชนะอีกต่อไปแล้ว เพราะว่าจริงๆเขามีอายุอย่างเดียวแค่ได้สองวันแล้วเนี่ย เราถ่ายกันวันศุกร์ไง
ไม่มึงอะ
สอง สองสองสองวิ
อ่าเพราะฉะนั้นคนที่ได้รับรางวัลชนะไปก็คือจะได้เชอรี่ค่ะไปทาน
ก็ก็จะได้ดื่ม
หนึ่งปี
ทานฟรี
กินไปเลยจุก
ก็คือไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องชนะก็คือได้ทานอยู่แล้ว
ใช่
อ่ะฝากไว้ก่อนนะคะ อันนี้คือเชอรี่คอลลาเจนของเรานะคะ เป็นคอลลาเจนกลิ่นพีชนะคะคุณผู้ชมขายังมีขายอยู่ตอนนี้นะคะ เปิดให้กับเขาเรียกว่าใครเข้ามาซื้อตอนไหนเวลาไหนก็ได้ เพราะว่าของเราเนี่ยขายตลอดตลอดแล้วก็ยังขายได้ขายดีขายดีนะคะเทน้ำเทท่าเหมือนเดิมเลย
ใช่
แล้วก็มีพรีเซนเตอร์คู่หนึ่งคือกาน่าและเทอร์โบ
สั่งได้ที่ไหนคะ
สั่งได้ที่
ไลน์แอดเชอริสแบนค่ะ
ไลน์แอดตรงนี้เลยนะคะเดี๋ยวจะขึ้นไลน์แอดไว้ให้ตรงนี้
ตรงไหน
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ขึ้นไลน์แอดไว้ให้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ฝากไว้ด้วยกันสำหรับตุ๊ด Gaming มาเราดูกันดีกว่าว่าเกมต่อไปของเราจะเป็นอะไรกัน
ตุ๊ดเกมมิ่ง
แต่เกมนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะคะ เพราะฉะนั้นฝากติดตามพวกเราด้วย แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์กด subscribe
กดแชร์กด subscribe
และสำคัญที่สุดคือกดกระดิ่งสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดอก